สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้อยู่กับเราต้องบอกว่า2คนนะคะน้องเอิร์ธนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็น้องบุ๊กตากล้องสุดหล่อของเรานะคะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะพาไปทัวร์โรงซ่อมของเรากันบ้างนะคะ
ครับผม
เพราะว่าไม่ได้พาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมนานแล้วเนาะเผื่อแบบว่ามีบางท่านนะคะ เพิ่งจะเข้ามาเป็น FC หรือว่าเพิ่งมารู้จักกับบางนาแทรคเตอร์นะคะ แต่ต้องขอออกตัวก่อนนิดนึงนะคะว่าความรู้ในเรื่องของเทคนิคต่างๆ การซ่อมบำรุงนะคะดิฉันมีน้อยมากนะคะ ดิฉันขอทำหน้าที่เป็นไกด์นะคะ แล้วก็พาเยี่ยมชมนะคะ ว่าโรงซ่อมของเราเป็นยังไงกันบ้างเดินไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยนะคะ ระหว่างทางนะคะ เราก็จะเจอกับรถมากมายหลายยี่ห้อนะคะ ซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นยี่ห้อแคทนะคะ แล้วก็จะมีโคมัตสุโกเบฮิตาชินะคะ ทางร้านนะคะจำหน่ายอยู่ 4 ยี่ห้อหลักๆนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ มาลองรถที่บริษัทของเราได้นะคะ ซึ่งยังไงคะน้องบุ๊กเปิดทำการทุกวันไหม
เปิดทำการทุกวันครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย
นะคะ เลยนะคะ ก็8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ ถ้าหากว่าวันใดนะคะจะหยุดนะคะ ไม่ใช่หยุดกิจการนะคะ จะเป็นวันหยุดนะคะ เดี๋ยวก็จะมี โพสต์นะคะ แจ้งไว้ที่หน้าเพจ Facebook ของเรานะคะ ชื่อเดียวกันกับ YouTube เลยไปกดติดตามไว้นะคะ เพจรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย อย่างที่บอกนะคะ คุณผู้ชมค่ะดิฉันออกตัวแล้วนะว่าเรื่องเทคนิคเนี่ยดิฉันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะคะ ส่วนมากจะรู้แบบราคารถเท่าไหร่ขายยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องซ่อมต้องให้พี่ช่างเขา บางท่านก็อาจจะสะดวกอธิบายนะคะ บางท่านก็อาจจะแบบเฮ้ยไม่ว่างทำงานอยู่ฉันไม่อยากจะเล่นกับแกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะอันนี้เราจะไปป่วนทีมช่างกันเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะ5 โมงเย็นแล้วนะคะ ทีมช่างเขาน่าจะแบบ คิดว่างานน่าจะเบาอย่างบุ๊ก
คิดว่าน่าจะไปได้เรื่อยๆครับ
<laughs> นะคะ ถ้างานเบาเขาก็จะเล่นกับเรานะคะ แต่ถ้างานเขาหนักนะคะเขาอาจจะมีเฟี้ยงประแจเฟี้ยงอะไรอย่างนี้ใส่เรานะคะ โอเคสำหรับคันนี้คันแรกเลยนะคะ อย่างที่เคยบอกไว้นะคะ คุณลูกค้าที่ เป็นลูกค้ากับทางบางนาแทรคเตอร์นะคะ เราจะรับซ่อมเฉพาะรถของลูกค้าเรานะคะ รถข้างนอกเราขอยังไม่รับก่อนนะคะ เพราะว่าช่างเราทำไม่ทันนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะยกตัวอย่างคันนี้เป็น PC 160 นะคะ คันนี้ไปรับมาจากที่ไหนน้องบุ๊ก จำได้ไหมน้องบุ๊กเฮ้ยพี่วันนั้นผมเบอร์ค่ะผมจำไม่ได้นครนายกนะคะคันนี้นะคะ คุณลูกค้าซื้อของเราเป็นคันที่2คันแรกพี่เขาซื้อคอมัตสุ120 รุ่น 6 EO นะคะ คันที่2เป็น PC 160 เห็นไหม ถ้าไม่ดีจริงเขาจะมาซื้อกับเราอีกคันหนึ่งทำไมนะคะ นี่อวยนี่พาดูหน่อยนะคะ มีท่านผู้ชมถามเข้ามาเยอะนะคะสำหรับ160ตอนนี้หมดนะจ๊ะหมดนะคะ เดี๋ยวจะพยายามหาเข้ามาอีกเรื่อยๆนะคะ นะคะ อันนี้น่าจะเป็นของ PC 40 แน่เลย นี่
คันจิ๋ว
คุณผู้ชม คันจิ๋วคุณผู้ชมหลายท่านนะคะอาจจะเคยเห็น PC 100 PC 40 ของเราขออภัยนะคะ2คันตอนนี้ขายออกไปทั้ง2คันแล้วนะคะคันหนึ่งจะไปบางเลนนครปฐมนะคะ อีกคันหนึ่งจะไปยังจังหวัดชุมพรนี่นะคะ ขายไล่เลี่ยกันเลยนะคะสัปดาห์ที่แล้วออกไปทั้ง2คันเลยนะคะ เห็นไหมคะบุ้งกีอันนี้พอจะอธิบายคร่าวๆได้ว่าเป็นการเสริมให้แข็งแรงนะคะ เห็นไหมคะนี่นะคะ บุ้งกีของ PC 40 อันนี้ก็มีการเสริมอาร์มเดี๋ยวช่างเขาจะเสริมอาร์มนะคะ นี่นะคะ อันนี้ดิฉันพูดได้แค่คร่าวๆนะคะ แต่ว่าเห็นไหมคะถอดตรวจเช็คให้ทุกจุดนะคะ ถอดทุกชิ้น ตรวจเช็คให้ใหม่ทุกจุดเพราะมีคุณผู้ชมหลายท่านถามเข้ามาว่าคุณเอิร์ธครับตรวจเช็คนี่ตรวจเช็คอะไรบ้างทุกจุดนะคะรื้อใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็เช็คทีละชิ้นนะคะ เช็คทีละชิ้น อันนี้คุ้นตากันมากโซนช่วงล่างของเราเอาน้องบุ๊กให้ดูบรรยากาศช่วงล่างหน่อย ไม่ว่าจะเป็นใบแท็กนะคะ โซ่ต่างๆ ก็ต้องมาจบที่ตรงนี้นะคะ ต้องจบที่โซนนี้แผนกนี้เท่านั้นนะคะ โดยช่างมือฉมังของเรานะคะคุณผู้ชมขานะคะ ช่วงล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อนำตัวเดินตรงไหนที่ไม่ดีนะคะ ช่างของเราตรวจเช็คให้ใหม่ทุกจุดนะคะ แล้วก็ตรงไหนไม่ดีเราเปลี่ยนให้เลยนะคะ เราไม่ได้ซ่อมนะจ๊ะเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยของใหม่เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นบูมอาร์มของอะไรไม่แน่ใจนะคะ ขออนุญาตบอกว่าไม่แน่ใจ ช่างของเราก็จะทำการตรวจเช็ค แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าคว้านรูบอก
ใช่ครับเรียกว่าทำการคว้ารูครับ
ใช่ไหมคว้านรูได้ไหม นะคะ ช่างนะค่ะเขาคว้านรูเพื่ออะไรอ่ะ รูเล็กก็คว้านให้ใหญ่ได้ อะไรประมาณนี้ฟังแค่นี้ก่อน <laughs> เพราะช่างเขาทำงาน แล้วก็นี่นะคะ โซนนี้ก็หนึ่งจะเป็นโซนของบุ้งกีนะคะ ช่างนะจะรับบทในการเขาเรียกว่าเสริมให้แข็งแรงนะคะ รวมถึงอาร์มหน้าอาร์มด้วยนะคะ ที่หลายๆรีวิวนะคะ เราทำการเสริมหน้าอาร์มแบบ3เส้นให้คุณลูกค้าก็อยู่ที่โซนนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูโซนนี้กันบ้าง โซนนี้เป็นโซนที่แบบละเอียดมากก็คือเป็นโซนเครื่องในค่ะคุณผู้ชมค่ะเครื่องในนะคะเป็นโซนเครื่องในนะคะ อันนี้เป็นรถของคุณลูกค้าที่ซื้อจากเราไปอีกเช่นกันนะคะคันใหญ่มาก คันใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นโซนอะไรสาวน้อยคนนี้เป็นโซนอะไรบุ๊ก อันนี้ทำทุกแผนกอยู่ทั้งแผนกสีนะคะแผนกอะไรบ้างก็ไม่รู้อยู่ไปหมดนะคะ
เออ
เดินไปที่ไหนก็จะเจอเขาอยู่ตรงนั้นนะคะเขาขยันมากนะคะ ไปทุกที่นะคะ อย่างที่บอกอันนี้โซนเครื่องในเห็นไหมคุณผู้ชมมาดูคำว่าเช็คช่วงล่าง เช็คช่วงล่างก็คือเช็คช่วงล่างจริงๆนะคะก็คือถอดเช็คแบบนี้เลยถอดเช็คแบบนี้เลยคันนี้ทำการเสริมเฟรมข้างล้อนำและนี่นะคะเสริมเฟรมข้างล้อนำอุ้ยพูดไม่ชัดแล้วก็เสริมหน้าอาร์มเรียบร้อยแล้วก็คือ เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเขาก็จะนำมาประกอบ แล้วโซนนี้นะคะก็คือจะเป็นการเช็คภายในอันนี้ขออนุญาตพูดแบบคร่าวๆนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะไม่มีความรู้มีแต่ความรักนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะ ถอดตัว <laughs> ถอดตรวจเช็คให้ทุกจุดเลยนะคะนี่น้องบุ๊กถ่ายไปลูกถ่ายไปขออนุญาตให้ภาพมันเล่าเรื่องนะคะคุณผู้ชมค่ะ ขออนุญาตให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ
บอกเลยว่าบริษัทเรานี่เช็คละเอียดจริงๆนะฮะ
เช็คละเอียดมากนะคะ เอาเป็นว่ามีคุณลูกค้ามาดูรถคุณลูกค้าถามว่าเฮ้ยถามจริงๆนะรถมาสวยแค่ไหนน่ะก็ถอดแบบนี้เลยเหรอเพราะว่าคุณลูกค้ามาเห็นทั้งแบบรถที่สภาพค่อนข้างอยู่กลางๆแล้วก็รถที่แบบมาใหม่ๆสวยมากๆคือจะมาสภาพไหนนะคะทางร้านเราก็รื้อค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าข้างในนะคะมีการรั่วซึมหรือว่าอะไรยังไงบ้างแล้วที่ต้องถอดก็คือพวกเพื่อการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ทุกจุดนะคะระบบความร้อนระบบไฟฟ้าทุกอย่างตรวจเช็คให้ใหม่ทั้งหมดนะคะแน่นอนเรานำรถเข้ามาจากญี่ปุ่นเขาเป็นเมืองหนาวบ้านเรามันเมืองร้อนนะคะปัญหาหนึ่งที่คุณลูกค้ากลัวมากๆก็คือเรื่องระบบความร้อนเพราะฉะนั้นช่างของเราต้องทำการตรวจเช็คให้ดีที่สุดนะคะและเหมาะกับการใช้งานในเมืองไทยคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนนะคะซื้อรถจากบางนาแต่ถ้าใช้ไปแล้วมีปัญหาเรารับประกันว่าทีมช่างของเราไปดูแลให้ถึงที่บ้านนะคะ ดีอ่ะ
เรียกได้เลยว่าไม่ทิ้งกันเนาะครับ
ใช่ไม่ทิ้งการดูแลให้ตลอดนะคะเห็นไหมคะ ป้าอันนี้คืออะไรหรอ
ล้อนำ
เฮ้ยบุ๊กแกเก่งว่ะแกเก่งว่ะ ล้อนำดูท่าเขาบอกเลยนะคะล้อนำล้อนำก็คือนี่ล้อนำล้อนำนะคะ
บอกเลยว่าช่างกล้องนี้อยู่แผนกช่วงล่างมาก่อนนะฮะ
นะคะ ว้าวนะคะไม่ธรรมดานะคะสำหรับ ตากล้องของเรานะคะส่วนคันนี้นะคะก็คือ Cat 304นะคะอันนี้เป็นรถน้อยนะคะเป็นรถน้อยใช้ตะมุตะมินะคะอันนี้ก็มีการติดตั้งลายหัวเจาะเพิ่มนะคะเดิมๆมาเลยตัวรถไม่มีระบบลายหัวเจาะมานะคะอันนี้ช่างของเราติดตั้งให้เพิ่มนะคะนี่เห็นไหมคะทำให้ทุกอย่างนะคะคุณผู้ชมคะ304แล้วบอกเลยว่าเดี๋ยวทำสีใหม่นะ สีจะมุ้งมิ้งมากนะคะคือ ทำสีให้ใหม่แต่ว่าก็จะเอาเป็นสีเดิมนี่แหละนะคะรอดูนะคะว่าจะมุ้งมิ้งขนาดไหนเห็นไหมคะตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ในช่วงของตรงนี้นะคะ เพียคุณผู้ชมบอกแล้วว่าถอดตรวจเช็คให้ใหม่ทั้งคันนะคะสำหรับ304คันนี้เป็นของพี่ๆทีมงานทองสีสวัยนะคะอันนี้ก็เป็นลูกค้าเรียกว่าอยู่กับเรามานานแล้วซื้อรถจากบางนาไปหลายคันแล้วนะคะคันนี้น่าจะแบบอุ้ยเยอะอะเยอะเยอะ นี่นะคะเช่นเคยนะคะตรวจเช็คให้ช่วงล่างนี่รื้อถอดให้ใหม่หมดนะคะคุณผู้ชมขานะคะ เพียนะคะ
บอกเลยว่าไม่ว่าจะมาสวยแค่ไหนเราก็รื้อ
เราก็รื้อค่ะเพราะช่างของเราเขาชอบถอดนะคุณผู้ชมเขาชอบถอดชอบรื้อนะคะ <laughs> นี่นะคะ อันนี้ให้ภาพเล่าเรื่องอีกละกัน ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ เพราะว่ากลัวว่าพูดไปหนึ่งพูดผิดไม่ได้นะคะ การจะให้ความรู้กับคุณผู้ชมต้องให้แบบเป๊ะๆ เพราะฉะนั้นดิฉันขออนุญาตให้ภาพเล่าเรื่องแล้วกันนะคะ ว่าทีมช่างของเราตรวจเช็คแบบไหนนะคะทำยังไงบ้าง ซื้อรถจากเราไปสบายใจได้นะคะ เรารับประกันให้ทุกจุดยกเว้นสายไฮดรอลิกนะคะ เคยบอกไปหลายคลิปแล้ว รับประกันให้ทุกจุดยกเว้นสายไฮดรอลิก รับประกันให้ 1 เดือนเต็มหลังจากรถถึงหน้าบ้านหรือหน้างานของคุณลูกค้าค่ะ นะคะ คันนี้เดี๋ยวจะทำการติดตั้งแอร์นะคะ แผงแอร์รู้สึกว่าจะเอาขึ้นมาไว้ข้างบนตรงนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะจำถูกแหละนะคะ โอเคนะคะ นี่ ชินบออันนี้ทำเสร็จแล้วด้วยนี่ทำเสร็จแล้วแล้วก็จะทำการ test อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากทำสีทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาง่ายๆว่าก่อนทำสีเนี่ยคือช่างเราก็เช็คแล้วนะคะ แต่หลังจากทำสีเสร็จก็จะมีการ test อีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่คุณลูกค้าจะเดินทางมารับรถนะคะ นี่ มากันต่อนะคะ สำหรับคันนี้ปัดโท อะไรกันครับเนี่ยอ๋ออันนี้ก็เป็นแผงของ PC 40พี่จำได้แกจำได้ไหม
จำได้ครับ
คันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดชุมพรนะคะนี่ดิฉันจำได้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นพี่ใหญ่เลยนะ เป็นพี่ใหญ่เลยนะเนี่ยคันนี้ ช่างเราอารมณ์ดีนะคะ ฟังเพลงตลอด <laughs> ทำงานไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเสียงดังนิดนึง เดี๋ยวเราขออนุญาตย้ายโซนแป๊บหนึ่งนะคะ จอดคู่กันเลย จอดคู่กันเลยจ้านะจ๊ะ40นะจ๊ะเป็นยังไง ร้านของเราบอกนิดนึงคุณลูกค้าโทรมาถามหารถเล็กเยอะมาก แต่ว่า มีน้อยแต่มีนะแต่ตอนนี้เล็กสุดของเราน่าจะเป็น7 ตันนะคะ SK 70 ตอนนี้ 30 ก็ไปหมดแล้ว 40 ก็ไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือเป็น SK 70 YT 06 นะคะ เดี๋ยวภายในเดือนหน้านะคะ เราจะมีไซส์ 70 เข้ามาอีกประมาณ 3-4 คันสวยๆเลย 07 ก็มีนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดก็มีนะ SK 75 อดใจรอกันนิดนึงมาเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวจะทำการอัปเดตลงช่อง YouTube ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะดู นี่นะคะ หรือทำใหม่ให้ทุกจุด คันนี้ชุมพรจ้ะ คันนี้บางเลนนครปฐมจ้ะนะจ๊ะ เป็น PC 40 MR ทั้ง 2 คัน คันนี้นะคะ คุณลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนใบแท็กนะคะ เอาเป็นแท็กยางเหมือนเดิม ซึ่งแท็กเดิมๆมาค่อนข้างสวยนะคะ บอกเลยนี่นะคะ นี่นะคะ นะคะนี่นะคะหรือตรวจเช็คให้ใหม่ทุกอย่าง แล้วก็เดิมๆมานะคะ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นแอร์ร้อนหรือเป็นฮีเตอร์ จบไปเลยนะคะ บอกราคาไปเลย 2 คันนี้ 900,000 บาททำให้ใหม่ทุกอย่างแบบนี้นะคะ เช็คให้ใหม่ทุกจุดทำสีให้ใหม่ทั้งคัน พร้อมติดตั้งแอร์ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นะคะ แต่คันนี้นะคะ คุณลูกค้าเปลี่ยนจากแท็กยางแบบคันเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นแท็กเหล็กนะคะ อันนี้ก็คือจบในราคา 900,000 บาทเหมือนกันนะคะ รับรองไม่ผิดหวังเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่แล้วจะรีวิวให้ดูนะคะ รถอ่ะรถ โอ้ยห้องสีของเราทำไมปิดล่ะนี่นะคะน้องบุ๊กเคยมาอยู่แผนกสีบอกนิดนึงว่านี่คืออะไร
อันนี้คือเขากำลังพ่นสีกันอยู่ครับ
พ่นแล้วก็อบไปด้วยใช่ไหมอบไปในตัวไหม
ใช่ครับผมโอ้ไปในตัวครับ
นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นแผนกสีของเรานะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรอันนี้เขากำลังอบสีกันอยู่เดี๋ยวเราจะไปตรงที่เขาทำการขัดแล้วก็เจียกันนะคะ หลายท่านถามว่าทำสีนี่ทำแบบใดถ้าทับลงไปเลยบอ โมแมนได้ โมแมนได้เฮ็ดจังสันบ่ได้นะคะ นี่นะคะ
มีคันนึงพอดีเลยครับพี่เอิร์ธ
นี่ สวยอ่ะวุก ใส่บอดีเลยเห็นแล้วสวยมากนะคะคันนี้ก่อนคันนี้ก่อน ให้ดูตัวอย่างแล้วกันเปรียบเทียบกันนะคะคันนี้เป็น Mark Five แต่คันนี้ช่างของเราได้ทำการขัดเจียเรียบร้อยแล้วก็คือเอาสีเดิมออกทั้งหมด เอาสีเขียวโกเบออกหมดเลยนะคะแล้วก็ทำการโป๊สีลงไปนะคะ นี่ คันนี้นี่ถ้าสมมุติคุณลูกค้าไม่ได้ทำสีทั้งคันเก็บแค่บางส่วนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพราะว่าสีตรงไหนที่ยังดีอยู่ก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิมแล้วก็หนึ่งเป็นความต้องการของคุณลูกค้าด้วยนะคะที่ ไม่ได้ทำสีใหม่ทั้งคันนะคะ
เช่นสีตรงอาร์มเป็นต้นครับ
ใช่ใช่เช่นสีตรงอาร์มเป็นต้นนะคะน้องบุ๊กนี่นะคะคุณผู้ชมอย่างคันนี้ทำสีใหม่ทั้งคันก็จริงแต่จะมีบริเวณตรงนั้นที่เหลืออยู่นะคะเป็นช่วงของอาร์มนะคะ สีถือว่ายังค่อนข้างโอเคอยู่นะคะก็เก็บไว้ตรงไหนดีก็เก็บไว้นะคะแต่พูดถึงว่าทำใหม่ก็คือนั่นแหละค่ะทำให้ใหม่ทั้งคันพ่นให้ใหม่ทั้งคันแล้วก็มีระบบอบอย่างดีนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่เบิง นี่ให้ดูเนื้อก่อนเวลาเขาออกให้เห็นเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันไหนที่ทำสีทั้งคันให้เห็นเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะขัดแล้วก็เจียเจียเจียแล้วก็ขัดขัดขัดนะคะเสร็จแล้วก็จะโป๊สีแบบนี้นะคะโป๊แบบนี้ แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมบุ๊ก
ใช่ครับเรียกเลยว่างานละเอียด
ใช่งานละเอียดนะคะงานละเอียดแค่ขั้นตอนของการทำสีนะคะถ้าเกิดว่าทำสีทั้งคันทางร้านใช้เวลาทำในการใช้เวลาในการทำสี 5-6 วันเลยนะคะแต่ถ้าแค่เก็บสีอาจจะประมาณ3วันนะคะแต่ก็ถือว่านานนะสำหรับขั้นตอนของการทำสีเรามีทุกแผนกจริงๆหนึ่งแล้วก็ที่คุณลูกค้าแบบเป็นกังวลเดี๋ยวขอโทษบุ๊กแป๊บหนึ่งให้ดูตัวอย่าง คือ เดิมๆ Mark Five เนี่ยเป็นรถที่อายุเยอะอยู่แล้วแน่นอนอาจจะต้องมีรอยพงรอยผุดูนะเก็บแล้วนะเก็บแล้ว ทีนี้เรามาดูแบบที่ยังไม่เก็บพอเก็บเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะมาดูแบบที่มันยังไม่เก็บ มาค่ะมาค่ะเรามีทุกแผนกค่ะมาค่ะนะคะ มาเดินแบบที่โรงซ่อมกันบ้างนะคะเดินแบบที่ลานจอดมานานแล้ว อันนี้ก็จะได้ยินเสียงสำรองกองแกงอะไรก็คุณผู้ชมก็ปล่อยไปนะคะไม่ต้องมาสนใจนี่ เห็นไหมคะ ทุกคันมาจะต้องมีรอยมาบ้างแหละนะคะ ผ่านสมรภูมิรบมาบ้างเนาะรถมือสองนักรบย่อมมีบาดแผลนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ช่างของเราเก็บให้ใหม่แล้วก็เก็บให้เนียบด้วยนะคะ นิดเดียวไม่ได้นะคะ ช่างเราไม่ปล่อยเขาไล่เราหรือเปล่า เขาไล่เราหรือเปล่า พี่ไล่หนูปะเนี่ย อันนี้เป็นขั้นตอนของอะไรคะ บอกหน่อยบอกหน่อย ปะเห็นไหมถ้ามันผุมาแล้วก็ปะใช่ไหมช่าง ก็คือทำให้มันแข็งแรงใช่ไหมคะ เนี่ย ให้ภาพเล่าเรื่องให้ภาพเล่าเรื่องอะ
แผนกนี้จะเสียงดังนิดหน่อยเนาะ
ใช่ไม่นิดค่ะไม่นิดค่ะ
บอกเลยว่าบริษัทเรานี่ทำงานกันอย่างจริงจัง
ใช่ค่ะนะคะคันนี้เป็น SK 200 ซึ่งจะเดินทางไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราชคันนี้คุณลูกค้าไม่ได้เดินทางมาดูรถนะคะน้องบุ๊คคุณลูกค้าจองออนไลน์มานะคันนี้นะคะเป็นของพี่รงนะคะ
ว้า อยากไปอีกจัง
เนี่ยนะคะเลิศไหมล่ะ เดี๋ยวตอนรถเสร็จคุณลูกค้าจะเดินทางมาดูรถอีกทีหนึ่งแล้วค่อยให้เราส่งรถและคุณลูกค้ายังแอบกระซิบเรามาว่าถ้าคันนี้มาดูแล้วถูกใจจะจองอีกหนึ่งคันวันนั้นเลย
เอาบอ
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงนะคะ
ไม่ธรรมดาแล้วคะเนี่ย
เรื่องจริงไม่ธรรมดาก็ประมาณนี้นะคะสำหรับโรงซ่อมของเรานะคะเดี๋ยวขออนุญาตหลบรถก่อน คุณผู้ชมคะ อย่าว่าบาปอย่าว่าบาปอันนี้ ซูมไปนิดนึงอันนี้เราไม่ได้ขายเนาะบางทีก็ซื้อมาอะไรบ้างก็มีนะคะแต่บอกเลยว่าถึงรถจะมาสภาพนี้อันนี้ยกตัวอย่างทางร้านก็เก็บให้ใหม่บนรถมือหนึ่งได้นะคะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะเห็นแบบนี้แต่อันนี้เราไม่ได้ขายนะไม่ได้ขายนะอันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะเพราะว่าเหมือนกับบางท่านอาจจะมา คือมันจะมีคุณผู้ชมหลายท่านนะคะมาดูรถที่แบบว่าโอเคราคาไม่แรงมากนะคะแล้วก็ รุ่นไม่ใช่รุ่นใหม่มากก็แน่นอนอาจจะต้องเจอสภาพที่เขาไม่ได้สวยมากนะคะน้องเขาจะไม่ได้สวยมากแต่ว่าทางร้านนะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชมเก็บให้ใหม่นะคะเหมือนรถใหม่เลยนะคะเพราะฉะนั้นขอให้บริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะคะเป็น ตัวเลือกน้อยๆในดวงใจของคุณผู้ชมนะคะสามารถมาดูรถได้ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ แล้วต่อไปจะเป็นทางการนิดนึงเพราะอยากขายของอยากขายของเงียบมาหลายวันแล้วคุณลูกค้าไปไหนกันเนี่ยเงียบมาหลายวันแล้วนะคะนะคะอยากขายของก็คือ1ทางร้านของเรานะคะมีบริการไฟแนนซ์คอยบริการนะคะเป็นบุคคลธรรมดาก็จัดได้นะคะหลายท่านบอกว่าเป็นบุคคลธรรมดาจัดได้ไหมครับที่อื่นเขาไม่รับเลยที่นี่รับนะคะบุคคลธรรมดาจัดได้นะคะแล้วก็มีบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้าหรือไฟแนนซ์สาขาใกล้เคียงบ้านคุณลูกค้ามากที่สุดนะคะ มีธนาคารอะไรยังไงบ้างโทรมาสอบถามแนะนำให้โทรมาสอบถามนะคะถ้าคำถามในใจของคุณผู้ชมมันเยอะดิฉันแนะนำให้โทรนะคะก็เบอร์ 085-840-0788 นะคะหรือ 082-919-3748 อะไรโบคะ
ไม่ใช่สัมพันธ์เรื่องหน้าร้านหน่อยครับ
อะไรนะคะอ๋อประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะคะ ก็คือเมื่อก่อนนะคะ ร้านของเราจะมีอยู่ 2 จุดก็คือตรงนี้นะคะ เป็นโรงซ่อมจุดโรงซ่อม ตอนนี้เราจะไม่เรียกโรงซ่อมแล้วเราจะเรียกออฟฟิศ แล้วก็อีกหนึ่งที่ก็คือตรงศูนย์เซียงกงกม 17.5 นะคะ หลายท่านอาจจะรู้จักหลายท่านอาจจะไม่รู้จักไม่เป็นไรนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ รวมกันเป็นที่นี่ที่เดียวแล้วนะคะ จะซื้ออะไรใช่ไหมคะ ติดต่องานหน้าร้านเอกสารต่างๆ มาที่นี่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่นี่จุดเดียวเลยที่โรงซ่อมบางนาแทรคเตอร์นะคะ หรือออฟฟิศใหม่ของเรานั่นเองนะคะ มาได้เลยนะคะ จับจุดง่ายๆนะคะ มหาวิทยาลัยหัวเฉียว หรือจับจุดซอยพูนเจริญนะคะ มาได้หมดเลย เพราะว่า GPS สามารถพาเรามาได้หลายทางนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามาไม่ถูกก็โทรมาถามได้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันเข้ามาติดต่อสอบถาม หรือว่ามาลองรถได้นะคะน้องบุ๊กน้องพวกเรายินดีให้บริการนะคะ เข้ามานะคะเรามีของสัมมนาคุณให้นะคะ ก็คือน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็อาจจะมีขนมเล็กๆน้อยๆนะคะล้อเล่นนะคะ มาได้นะคะ บางนาแทรคเตอร์ของเราเปิดทุกวันอย่างที่บอกไปนะคะ น้องเอิร์ธกับพี่โจแล้วก็น้องบุ๊กแล้วก็ทีมงานทุกคนอยากเจอคุณผู้ชมอยากเจอคุณลูกค้ามากนะคะ มาเลยเดี๋ยวจะหมดหน้าฝนแล้วอย่ามาแย่งรถกันนะจะบอกให้โอ้ยตรงนี้เสียงดังเวอร์โอเค เดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะคะ บริการตรวจเช็ครถที่แบบน่าเชื่อถือน่าไว้ใจนะคะ บริการหลังการขายที่แบบโอ้โหดีดีนะคะ ก็ต้องคิดถึงที่ไหนคะ
บางนาแทรคเตอร์ครับผม
โอเคค่ะสำหรับวันนี้เอิร์ธแล้วก็น้องบุ๊กขอเป็นตัวแทนบางนาแทรคเตอร์ทุกคนนะคะ ลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ได้ไหมได้ไหม